ไม่เคยคิดเลยว่านอกจากไก่ธรรมดาที่จะให้ไข่แล้วก็เนื้อกับเราแล้วเนี่ยยังมีไก่อีก 2 ตัวที่น่ารักมากๆเลยด้วย ซึ่งตัวแรกชื่อว่า Clutch Room ค่ะคอนเซปต์ของตัวน้องเนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าเธอเจอไก่ตัวนี้ตอนกลางวันเนี่ยน้องจะพยายามวิ่งหาที่มืดค่ะ เพราะว่าน้องชอบอยู่ในที่มืด พอน้องเข้าไปในที่มืดๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นถ้ำน้องจะ drop รอยเท้าเอาไว้ค่ะ ซึ่งรอยเท้าตัวนั้นเนี่ยก็คือ drop ของเห็ดสีแดงไปตามระหว่างทางที่น้องเดินผ่านเลยค่ะ เรียกได้ว่าน่ารักมาก ส่วนไก่อีกตัวหนึ่งชื่อว่า Fancy Chicken ค่ะ หรือว่าไก่แฟนซีนั่นเอง ตัวของเขาเนี่ยสีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ หน้าตาเหมือนไก่ในบ้านเรามากๆ ตัวน้องเนี่ยจะใหญ่กว่าไก่ธรรมดาทั่วไปค่ะ เนื่องจากขาของน้องเนี่ยจะยาวกว่า ตัวน้องเนี่ยจะสามารถ drop ขนแฟนซีหรือว่า Fancy Feather ได้ค่ะ ซึ่งตัวขนเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้นะคะ จะบอกอะไรลับๆให้ด้วยค่ะ ว่าไก่แฟนซีเนี่ยสามารถทำให้น้องหมูที่อยู่ในระยะเนี่ยกลัวแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเดินหนีด้วยค่ะ ไก่ 2 ตัวนี้เนี่ยเป็น2ใน8ที่ถูก add เข้ามาใน Minecraft Earth ค่ะ และอย่างที่จีได้ทำการพูดไปแล้วนะคะ ว่าตัวเกม Minecraft Earth เนี่ยได้ปิดไปแล้ว น่าจะเหลือแค่ของเถื่อนไม่ก็ mod แล้วล่ะค่ะ